สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมีผ้าฝ้ายสวยๆคุณลูกค้าขาเป็นงานผสมสีพาสเทลนะคะผ้าฝ้ายอัดกาว สวยๆค่ะคุณลูกค้าดูสิคะเก๋ไก๋คุณลูกค้าเราออกแบบมานะคะคุณลูกค้าเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าจะสามารถใส่ได้ทุกวันใส่ได้ทุกโอกาสใส่ได้กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงผ้าซิ่นกางเกงยีนหรือว่าแม้กระทั่งกระโปรงยีนหรือกระโปรงเป็นสีพื้นๆนะคะคุณลูกค้าสวยเก๋เรียบหรูแล้วก็ใส่กับเครื่องประดับเรียบๆสักอย่างนะคะคุณลูกค้าดูดีมากพร้อมไปออกงานพร้อมไปคุยธุระพร้อมไปรับงานดีๆเลยค่ะคุณลูกค้าวันนี้นะคะหญิงขายในราคาที่แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทไม่ต้องส่งค่าส่งมาให้หญิงนะคะหญิงส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะยังไงนะคะ